โรดทะนงแดงเป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่มีการใช้กันอย่างต่อเนื่องและยาวนานมา
ครับ
มีการถ่ายทอดกันรุ่นสู่รุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นคนภายนอกอาจจะไม่ค่อยรู้จักว่าโรดทะนงแดงนั้นมีสรรพคุณอะไร และสามารถช่วยชีวิตคนได้อย่างไร มาใช้กับความสวยความงามเรื่องสมุนไพรตัวนี้จึงเป็นสมุนไพรที่คู่บ้านคู่เมืองอยู่กับคนโบราณมานาน
เราสามารถเอาไปดูแลคนไข้ที่เป็นแผลกดทับในคนไข้ติดเตียงอะค่ะ ที่เขาดูแลรักษามานานแล้วแต่แผลยังไม่ดีขึ้น แต่ก็ใช้ นางแซงไปเนี่ยแค่ 2-3 วันเนี่ยเขาสัมผัสได้ว่าแผลดีขึ้นแห้ง
สำหรับตัวดิฉันนะคะก็คือป่วยเป็นโรคSLE ภูมิคุ้มกันบกพร่อง ไวต่อสารเคมี ไวต่อผลิตภัณฑ์ที่ใช้ สารสเตียรอยด์ก็ไปเจอว่านชนิดนี้ก็คือโรดทะนงแดงก็เริ่มใช้มาหน้าก็เริ่มดีขึ้นจากการเป็นฝ้า
เราจะเป็นคนที่มีกระเป็นกรรมพันธุ์อยู่แล้ว แล้วก็รูขุมขนกว้าง ทุกอย่างมันจะค่อยๆจางลงจางลง แล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันดีและยิ่งเซอร์ไพรส์กว่านั้นก็คือเราหยุดใช้สารเคมีทุกชนิดในร่างกายเลยทั้งผิวหน้าทั้งผิวกายก็คือหันมาใช้สมุนไพรโดยตรงเลยค่ะ